ก้อยเปิดเผยความรู้สึกถึงบี้หลังแฟนๆเชียร์ให้คบกัน เรียกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ใครหลายคนต่างส่งกำลังใจมากมายสำหรับนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร หลังจากที่ทั้งคู่ออกมาประกาศว่าเลิกกันแล้วจบกันด้วยดี จากนั้นต่อมาเหล่าบรรดาแฟนๆก็ต่างให้สาวก้อยนั้นคบกับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางหนุ่มบี้เคยออกมาเผยความชอบของก้อยมานานแล้วแต่จีบไม่ทัน ล่าสุดทางด้านสาวก้อยออกมาเผยว่า ตอนนั้นเกรงใจพี่บี้มาก ที่วันนั้นสัมภาษณ์ก็รู้สึกว่าพี่เขาน่ารักและเขาก็มีเส้นทางชัดเจนแบบของเขา อะไรก็ตามต้องขอบคุณที่หลายคนเชียร์ แต่ปล่อยพี่บี้ไปดีกว่า เขาน่ารักและมีทางของเขาแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ